ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้คือแต่งเพลงให้น้องลำไยหรือไงคะ
เพลงนี้เป็นเพลงชื่อเรียกว่าโปรเจกต์พิเศษ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะร้องกับน้องเขา
อืม
ช่วงนี้น้องเขาดังๆผมก็เลยขอเกาะกระแสสักนิดหนึ่ง
ชื่อเพลงก่อนชื่อเพลงอะไรคะ
ไม่ขำอีก
อ้าว
ชื่อเพลงนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเนื้อร้องนี่ก็ยังไม่เสร็จหรือยังไงคะ
ยังไม่เสร็จเลย
เออ
เมื่อกี้ฮะ
เออคือสดๆร้อนๆ
ใครครับ
เห็นบอกว่า
ยังไงคะ
สดๆร้อนๆเลยค่ะ
เขียนสดๆร้อนๆเลยคะ
อ๋อผมไม่รู้ว่าจะมาร้องด้วยซ้ำไป
อ่ะ
เดี๋ยว
ทำไม
แต่งเมื่อกี้นี้ครับแต่งเมื่อกี้นี้
เออเออ
เป็นเรื่องราวประมาณ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เนื้อร้องนี่มีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ
อืม
เป็นเรื่องราวประมาณไหนคะเนี่ย
บอกได้สักนิดไหมคะ
ก็เป็นเรื่องแบบหนุ่มสาวรักกันนะฮะ
อืม
ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นน้องเขามาคะ
ตอนนี้เขาน่ารักแล้วก็โด่งดังมากทีเดียวแล้วผมชอบเพลงผู้สาวขาเลาะไปอย่างมาก
ค่ะ
เห็นว่าตั้งตารอร่วมงานกัน
ถามน้องเขาหน่อยสิอย่าถามผมคนเดียว
เดี๋ยวสิ
เห็นว่าตั้งตารอร่วมงานกับน้องมาสักพักแล้วเหมือน
ใช่ครับ
อืมลำไยเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับพี่เสกพี่เสกเลือกเราเป็นไงคะ
ก็ ดีใจมากค่ะเพราะว่าพี่เป็นไอดอลของหนูแล้วก็เป็นไอดอลแม่กับพ่อด้วยคือชอบทั้ง
อืม
ฮะ
ครอบครัว
แก่ว่างั้นเถอะ
<laughs> ไม่ใช่คือชอบเพลงพี่ไงคะก็แบบว่าติดตามพี่อยู่แล้วในแฟนเพจในอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือร้องเพลงพี่ด้วยบนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คิดว่าพี่จะเลือกเป็นหนู
ค่ะ อืม ค่ะพอได้มาเจอจริงๆเป็นไงคะ
พี่นี่น่ารักมาก
อืม
<laughs> เป็นกันเองด้วย
ยังไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
คุยอะไรกันสักนิดเลย
<laughs>
จะลุ้นไหมว่าเพลงที่จะออกมามันจะประมาณไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลุ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูก็ พี่ก็รู้คนเดียว
ค่ะ
ฮะ
<laughs> พี่ อุบไว้
แต่เราก็เชื่อมั่นในตัวพี่เสกหรือยังไงคะ
ยังไม่มีใครรู้เลย
ค่ะ
จะเป็นสไตล์แบบร็อกหรือลูกทุ่งหรือยังไงคะพี่เสก
คือที่น้องก็บอกว่าพี่รู้คนเดียวคือเวลาผมทำงานเนี่ยผมไม่ค่อยได้
คุยกับใคร
เรียกว่าไม่ค่อยได้บอกเขาว่าจะทำยังไงเสร็จแล้วเนี่ยพอผมมาถึงห้องอัดเนี่ยผมก็มีนักดนตรีเล่นอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ก็เข้าไปอัดตามที่เราบอกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันจะเป็นแนวร็อกกับหมอลำอะไรแบบนี้ไหมคะ
เออ
จะออกเป็นหมอลำครับ
พี่เสกก็จะร้องหมอลำด้วยเหรอคะ
พี่เสกร้องหมอลำได้
หมอลำร็อก
สไตล์ใหม่
เราจะได้ฟังพี่เสกหมอลำไหมคะ
อุ้ยสบายมาก
<laughs>
บ้านผมอยู่โคราชนะจะบอกให้
พี่เสกเราเพิ่งอัดตอนนี้แล้วจะได้ฟังกันเมื่อไหร่คะพี่
ผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ฟังนะฮะ
ฮะ
แต่
ไวปัน
ฮะ
จริงๆอันนี้คือ
ไม่แล้ว
มันถึง
ปกติก็ทำเพลงหนึ่งวันหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ
นี่ถึงครึ่งเพลงแล้วยังคะหรือถึงประมาณไหนแล้ว
อ๋อยังคือเมื่อกี้เพิ่งฟังเพลงเสร็จนะฮะฟังเพลง reference เสร็จเมื่อกี้ครับ
อ่า
ก็เห็นบอกว่าตอนแรกได้เนื้อเพลงมาเรียบร้อยแนวเพลงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่เสกเพิ่งมาปรับแก้หรือว่าเพิ่งเขียนใหม่
เพิ่งเขียนเมื่อกี้นี่เองครับเพิ่งคิดเมื่อกี้นี่เอง เพิ่งคิดเมื่อกี้นี่เองแต่ว่ามีคิดแบบ คอนเซ็ปต์ไว้ที่บ้าน
จริงๆคือเอามาจาก character ของน้องหรือดึงจากตรงไหนของตัวน้องมาบ้างคะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมพอฟังเพลงของเขาแล้วมีความรู้สึกว่าเขามีความเป็นทั้งเรียกว่าเป็นหมอลำ
อืม
น้องเรียกหมอลำป่ะ
ค่ะหมอลำ
หมอลำแต่ว่ามีความเป็นร็อกอยู่ในตัวอยู่เหมือนกันนะฮะ
ต้องปรับยังไงไหมคะลำไยแบบมารวมกับล็อกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
ตัวหนูเหรอคะ
ค่ะด้านเสียงร้องอะไรเงี้ย
ก็ถ้าเกิดมาปรับเป็นร็อกเนี่ยซึ่งตัวหนูก็ไม่แน่ใจว่าจะทำคือปกติเราร้องหมอลำอะเนาะก็ไม่ก็น่าจะมีการปรับอะค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องของการร้อง
อืม
คือไม่เคยร้องร็อกมาก่อน
ก็เคยแต่ไม่เคยร้องบนเวทีอะค่ะคือก็ไม่เคยแบบว่าทำออกมาเป็นเพลง
เพลงนี้จะมีท่าเต้นให้น้องเต้นไหมคะพี่เสก
ค่ะ
โอ้โหมีซะถ้าสะพานโค้งมีแน่นอน <laughs> ผมเต้นด้วยนะจะบอกให้ <laughs>
อ๋อ อ่ะฝากนิดนึง
คือเพลงนี่มันเพลงสนุกสนุก ตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยผมก็เพิ่งเรียนรู้จากน้องเขาว่าน้องเขามีเพลงผู้สาวขาเลาะแล้วมันมีเพลงอะไรนะสีฮิน้องบอเนี่ยผมนึกว่าเพลงของน้องเขาแต่นั่นก็เป็นเพลงนึงที่ผมชอบ เสร็จแล้วก็เปิดเพลงผมถามว่าเพลงไหนที่น้องชอบที่สุดที่เพลงอะไรนะที่บอกให้พี่เปิดพี่ฟังเพลงเร็วๆอ่ะ
เพลง
เพลงเร็วของเธอ
อ๋อ17สีเขาเป็นซิงเกิลเก่าของหนู
17 สีเข่า ฮะ 17สีเข่า
ค่ะ
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าอายุ16ย่าง17กำลังจะอายุ17 แล้วนะ
อ๋อพี่ก็คิดไปเรื่อย
ค่ะ <laughs>
อาจจะได้ฟังกันเร็วๆนี้ฝากติดตามนะคะ
เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้พรุ่งนี้น่าจะเสร็จละ ครับ
เมื่อกี้เห็นแซวตัวเองว่ามาเกาะน้องดังอันนี้คือ ยังไงจริงไหมคะ
อ๋อจริงๆครับ <laughs> อ่ะน้องเขาดังอยู่ไม่ได้เรียกว่าเกาะหรอกพอดีชอบเขาอยู่แล้วนะครับตัวผมเองก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้าง
ยอมรับเหรอคะ
คุยกันนานไหมอะคะพี่เสกว่าจะมีผลงาน
อันนี้ต้องยกเครดิตให้คุณเท็ดดี้แล้วก็คุณอ้วนเนี่ยอยู่ข้างหลังนี่นะครับนี่สองคนเนี่ยเป็นผู้บริหารของผมเองเสร็จแล้วก็ ผมคือมีความต้องการว่าอยากจะร้องเพลงกับเขาเนี่ยซึ่งจริงๆไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่หรอกแต่ว่าพอดีผมมีสาวๆมาเที่ยวบ้านแล้วก็ผมก็ชอบสาวๆคนนั้นก็บอกเขาชอบเป็นผู้สาวขาเลาะ พอก็เปิดฟังเสร็จแล้วก็เพราะดี
ร้องได้ไหมคะพี่เสก
<laughs> ฮะ
ร้องได้ไหม
ร้องได้
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปร้องให้ฟังข้างในนู่นโอ้ยพวกเรามันต้องมีดนตรีด้วย
อ่า
กลัวพี่เสกไหมคะ
ไม่กลัวกลัวทำไม
เออ
ฝากนิดนึงค่ะผลงาน
ลำไยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หนู19ปีนี้ค่ะ
19เองเหรอแล้วมีแฟนยังครับ
ค่ะใช่ ยัง
แล้วปกติแล้วสเปคนี่ชอบคนแก่ไหมฮะ
<laughs> โอ้โหก็ดีค่ะ
ก็ดี
แล้วพี่เสกยังไงคะ
หมอจดไว้
ลำไยถามเรื่องภาพลักษณ์นิดนึงค่ะตอนนี้เหมือน
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
กับเราเรียบร้อยขึ้นด้วยปะไปลำอะไรเงี้ยก็เรียบร้อย
ค่ะก็ความจริงก็ตามคอนเซปต์ที่เจ้าภาพต้องการค่ะคือแล้วแต่ว่าต้องการแบบไหนก็ จะมีการคุยกับผู้จัดการก่อนพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าต้องการในชุดแบบไหนในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจัดให้ตามความเหมาะสมค่ะ
อ่ะฝากผลงานคู่กันนิดนึงค่ะ
อ่ะลำไยฝาก หนูฝากติดตามหน่อยค่ะกับพี่เสก
ค่ะก็เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องลำไยได้มาร่วมงานกับพี่เสกนะคะซึ่งเป็นศิลปินที่น้องลำไยก็ชอบแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมพี่เขามากนะคะก็อยากให้แฟนๆติดตามนะคะว่าจะมีอะไรใหม่ๆจะมีอะไรแบบว่าแปลกๆหรือว่าอะไรให้เราชมนะคะก็ติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ